สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มต้น วิธีการถักแบบเริ่มต้นพื้นฐานกันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เตยจะมาสอนวิธีการต่อเชือกด้วยนะคะ ก็จะไล่ไปทีละแบบทีละวิธีนะคะ อันนี้จะเป็นการเริ่มต้นตั้งแต่การถักโซ่เลยนะคะ ช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่บ้านก็จะได้ลองถักเล่นกัน หรือว่าจะได้เป็นหาช่องทางในการหาเงินกันอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีการแบบนี้นะคะ นี่ ทีนี้เข็มอะค่ะ เตยจะใช้เป็นเบอร์ สามสี่แบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเชือกร่มแบบไม่มีดิ้นนะคะ เตยจะใช้เบอร์สามหรือเบอร์สี่ก็ได้นะคะ จริงๆแล้วถ้าเป็นเชือกร่มแบบไม่มีดิ้นนะคะ จะใช้เบอร์สามก็ได้ แล้วก็แต่ว่าเตยจะถนัดใช้เบอร์สี่นะคะ นี่ ทีนี้วันนี้วิธีการเริ่มต้นของตั้งแต่การถักโซ่เลยนะคะ ก็จะแบบนี้ใช่ไหมคะ วางเข็ม นี่ แล้วก็พันเข้ามาหาตัวเองแบบนี้ นี่ สังเกตดู จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจับแบบนี้ไว้ นี่ เราจับตรงกลางไว้นะคะ ไม่ให้มันรูด เพื่อที่ว่าจะดึงตรงนี้เข้ามา นี่ สังเกตดูก็จะ นี่ ปัดเข็มแบบนี้ แล้วก็ดึงเข้ามา นี่ เราก็จะได้เป็นโซ่หนึ่งหลักแล้วนะคะ แล้วต่อไปเวลาเราดึงค่ะ ก็จะ นี่ สังเกตดูก็ ปัดเข็มเอาไปแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เกี่ยวขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ดึง ปัดเข็มเกี่ยวดึง ปัดเข็มเกี่ยวดึงแบบนี้ ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ แล้วก็ถ้าวิธีเวลาที่เราดึงอะค่ะ แนะนำให้มันอยู่ประมาณแบบเนี่ยค่ะ ให้มันพอดีกับเข็ม ไม่ต้องให้ดึงใหญ่แบบนี้นะคะเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราก็จะดึงขึ้นมายาก ก็ให้ดึงให้มันพอดีที่จะสอดเข้ามาได้แบบนี้นะคะ แต่ให้น้ำหนักอะค่ะ มันพอดีกันเพื่อที่ว่าลายมันจะได้เสมอกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราเดี๋ยวดึงหลวมบ้าง แน่นบ้าง ทีเนี้ยลายมันจะไม่เสมอค่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะไม่สวย หลังจากนั้นวิธีการที่เราจะเริ่มแถวต่อไปใช่ไหมคะ อันนี้จะสำหรับการที่แบบทุกท่านจะทดลองการถักให้ชินมือก่อนนะคะ นี่ก็หักมุมขึ้นไปแบบนี้ เราก็มาถักในหลักที่สอง ทิ่มลงไป แล้วก็เกี่ยวขึ้นมา แบบนี้ อันนี้จะเป็นเรียกว่าวิธีการถักแบบ X นะคะ นี่ แล้วเราก็ดึงขึ้นไป ทิ่มลงไป สังเกตดูอันนี้เราจะลอดข้างล่างใช่ไหมคะ นี่ ลอดข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาแบบนี้ เราก็ดึง นี่ ทิ่มลงไป ลอดข้างล่าง พักมาไว้ก่อนหนึ่งอัน แล้วก็หมุน ทิ่มลงไป พักไว้ก่อน แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ ลอดลงไป นี่ ปัดเข็มขึ้นมาแบบนี้ นี่ เหมือนกันนะคะ เวลาดึงอะค่ะ ให้มันเสมอกัน เราไม่ต้องดึงสูง หรือว่าดึงแน่นมาก เพราะว่าลายมันจะไม่เสมอกันนะคะ เราถักแบบ วางมือเบาๆไปเรื่อยๆเลยอะค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นแบบเหมือนสำหรับท่านที่จะลองถักให้ชินมือก่อนก็ได้นะคะ ลายจะเป็นแบบนี้ นี่ เราก็จะถักไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าสำหรับ ใครที่อยากจะพอถักแบบนี้เริ่มเก่งแล้ว แนะนำให้ถักลายกระเป๋าสตางค์ที่อยู่ในของคลิปของเตยอีกคลิปหนึ่งอะนะคะ เพราะว่าอันนั้นน่ะจะเป็นแบบ ลายง่าย วิธีการถักแบบเริ่มต้นสำหรับมือใหม่เลยจริงๆอะค่ะ จะง่ายนะคะ นี่ ก็จะถักเป็นแบบนี้ ไปเรื่อยๆนะคะ อืม จนช่องสุดท้ายเราก็จะถักแบบนี้ และทีนี้ถ้าเกิดว่า จะทำแบบในคลิปกระเป๋าตังค์ใช่ไหมคะ กระเป๋าเศษตังค์เตยก็จะใส่ถักเข้าไปในช่องนี้ค่ะ สามอัน อันนี้เป็นวิธีการเพื่อที่จะให้วนขึ้นมาสำหรับมือใหม่จะวนแบบนี้เลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าในคลิปเป๋าตังเตยจะหักขึ้นมาก่อน นี่ สังเกตดูก็จะเป็นแบบนี้สำหรับเผื่อใครอาจจะถักเป็นถุงย่ามเล็กๆ ลองให้ชินมือก่อนนะคะ นี่ ก็จะถักวนไปแบบนี้เหมือนกันเลย พอเราใส่อยู่ในช่องนี้เป็นสามแล้ว เนี่ยค่ะ หรือถ้าอีกกรณีหนึ่งใครจะหัดถักแบบที่เดินขึ้นมาข้างบนใช่ไหมคะ เราก็ถักโซ่หนึ่ง แล้วเราก็พลิกกลับ แบบนี้ แล้วเราก็ใส่ลงไปในช่องนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ดึงขึ้นมาเหมือนกัน พักแล้วก็ดึง ใส่เข้าไปในช่องนี้เลย แล้วก็นี่ดึงขึ้นมา แล้วก็พัก นี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็น วิธีการถักแบบหัดถักให้ชินมือเริ่มต้นนะคะ ก็จะถักไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แบบนี้ จริงๆถ้าเกิดว่าเราถักลายนี้ได้ปุ๊บ เดี๋ยวเราอะค่ะ ก็จะมีไอเดียถักไปเรื่อยๆ ถักแบบ เห็นอันนู้นอันนี้เราก็จะถักได้หลายแบบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพออนาคตเราเก่งปุ๊บ เราก็จะได้ถักลายอื่นเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ อืม ก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆกันนะคะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ เราก็ จะทำในชั้นต่อไป ก็ โซ่หนึ่งใช่ไหมคะ แล้วเราก็พลิกกลับ แล้วก็ใส่เข้าไปในช่องนี้เหมือนเดิมเลย นี่ แล้วเราก็จะเดินเป็น X แบบนี้ไปเรื่อยๆ อืม แล้วก็เดี๋ยวพอเตยทำมาถึงสุดตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเตยจะมาสอนเป็นวิธีการเก็บเชือกแบบที่เป็นของลาย X กันนะคะ แล้วตอนนี้ก็จะเป็นวิธีการเก็บปลายเชือกในแบบของเตยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ หนึ่งโซ่หนึ่ง แต่ใครอาจจะไม่ต้องดึงเหลือเหมือนของเตยขนาดนี้ก็ได้นะคะ เอาเป็นประมาณตามที่เรา คิดว่า พอดีกับส่วนที่เราต้องการเก็บนะคะ ก็ดึงเสร็จเรียบร้อยแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็มองว่าเราต้องการใช้อันไหนเป็นด้านหน้าด้านหลัง ทีนี้ เวลาที่เก็บเชือกอะค่ะ เตยจะใช้เข็มด้านเบอร์สามแทน เพราะว่าเวลาที่ดึงมาช่องมันจะได้เล็กๆใช่ไหมคะ นี่ แล้วเราก็ค่อยๆดึงเชือก นี่ สอดเข้ามาในช่องที่หนึ่งตรงนี้นะคะ นี่ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ เราก็ค่อยๆดึงออกไปทีละอันทีละอันแบบนี้ เพราะถ้าเป็นเริ่มต้นนะคะ เราสามารถถักทับไปได้เลยใช่ไหมคะ แล้วเราก็ ค่อยทำ มัดปมแล้วก็ไฟแช็กลน นี่ เราก็ค่อยๆเดินแบบนี้ค่ะ นี่ พอเชือกร่มอะค่ะ ถ้าเราเกี่ยวนิดนึง เดี๋ยวปลายมันก็จะลุ่ยแล้ว ตรงนี้ค่ะ มันจะไม่เหมือนกันกับเชือกฟอกที่ว่ามันจะไม่ลุ่ย เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะนี่ ก็เก็บมาสักประมาณตามที่เราอะค่ะ คิดว่าทนก็คืออาจจะมัดปมสักหนึ่งปมก่อน แล้วก็ นี่แบบนี้ค่ะ นี่มัดเป็นปมได้เลย หลังจากนั้น ถ้าเป็นอย่างของเตยที่ทำกระเป๋าใช่ไหมคะ เตยจะชอบมัดสักสองปม แต่ว่าพอเราดึงไปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะสอดเข้าไปในช่องของมันพอดี เพราะว่ามันจะได้แบบ ให้มันแน่นๆนะคะ เพราะว่าถ้าปมที่หนึ่งหลุดปุ๊บ มันยังมีปมที่สองสำรองอยู่ ก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จเรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นเวลาที่ไฟแช็กลนใช่ไหมคะ นี่ เตยจะใช้แบบนี้เลย แต่อย่างที่บอกว่าเวลาลนนะคะ ระวังนิดนึง เพราะ มันสามารถละลายไปโดนอันอื่นๆได้นะคะ นี่ ก็เสร็จเรียบร้อย เตยก็จะกดเข้าไป เนี่ยค่ะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ตรงนี้เริ่มต้นจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราถักเป็นลายอะค่ะ มันจะวนไปตามเชือกเหมือนในตามแต่ละแพทเทิร์นที่เตยลงนะคะ นี่ อันนี้ก็วิธีการถักแบบ X เสร็จแล้วหนึ่งอันนะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีการถักแบบ หอคอนะคะ เพราะว่า วิธีการสองแบบนี้ค่ะ จะเป็นวิธีการที่เตยถักอยู่ในของคลิปต่างๆที่เตยลง ทุกท่านจะได้เริ่มต้นไปพร้อมๆกันได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการถักแบบหอคอนะคะ นี่เดี๋ยวเตยก็จะเก็บปลายเชือกก่อนป้องกันนี่ แล้วก็ ใช้เข็มด้านเบอร์สี่เหมือนเดิมนะคะ วิธีการถักก็จะเหมือนกันเลยแบบนี้ อันนี้คือการเริ่มต้นมันจะเป็นการเริ่มต้นด้วยโซ่ ดังนั้นก็จะเหมือนกันนะคะ เราก็จะถักไปแบบนี้เรื่อยๆก่อนนะคะ ซึ่งวิธีการโซ่จะเหมือนกันกับตอนที่ถักของลาย X นะคะ ดังนั้นอันนี้เตยขอไปเร็วนิดนึงนะคะ นี่ ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นขนาดตามที่เตยจะเป็นตัวอย่างให้นะคะ วิธีการถักก็คือตรงนี้เราจะต้องมีโซ่สามหลักใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราม้วนก่อนนะคะ นี่ม้วนอย่างนี้ แล้วก็ถอยกลับมาให้อยู่ในของโซ่ที่สี่ ทิ่มลงไป ดึงขึ้นมา แบบนี้ นี่ แล้วก็ดึง ม้วน ทีนี้เราจะต้องใส่ในช่องต่อไป นี่ นี่ อันนี้เขาจะเรียกว่าพอคอนะคะ ก็ม้วน เมื่อสักครู่ลืมบอกไป ถ้าเป็น X อะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราดูลายไป อาจจะไปอ่าน pattern หรือว่าไปดู pattern ตามลายต่างๆ ใช่ไหมคะ พอเขาบอกว่าเป็น V ปุ๊บ ความหมายคือเราต้องทำ X ในช่องนั้นสองอันนะคะ นี่ เหมือนกัน ถ้าอย่างเช่นเขาบอกว่าอันนี้หลักขึ้นเป็น V ความหมายคือเราก็ต้องทำในช่องนี้ค่ะ สองอันแบบนี้ เหมือนเมื่อกี้ที่เตยใส่ไปใช่ไหมคะ สองอัน นี่ อย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่า V นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้เตยจะทำเป็นเรียงๆกันไป สำหรับท่านไหนที่ต้องการให้ชินมือก่อนเนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆถักไปแบบนี้เรื่อยๆนี่เราก็จะถักแบบนี้ ไปเรื่อยๆกันนะคะ อ่า เดี๋ยวเตยขอเร็วนิดนึงนะคะ เผื่อที่ว่าเดี๋ยวจะได้รีบมาทำที่เป็นข้างบนกันนะคะ นี่ อืมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าพอมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ บางท่านอาจจะเคยเห็นที่เป็นแบบลายของช่วงฐานกระเป๋าอะค่ะ บางท่านเขาก็จะทำเป็นลายนี้ใช่ไหมคะ แต่วิธีการถักของฐานกระเป๋าข้างล่างอะค่ะ เขาก็จะวนแบบนี้มาเลยค่ะ ก็จะหมุนแบบนี้เลย อันนี้หนึ่งแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะใส่เข้าไปในตรงนี้เหมือนกันกับวิธีการของ X เมื่อกี้ที่เตยบอกใช่ไหมคะ ตรงเนี้ย อ่า ตรงนี้สองอันแล้วนะคะ ก็ใส่เข้าไปอีกหนึ่งอัน ก็จะเป็นสาม แล้วก็ ถักตรงนี้เข้าไปอีกหนึ่งช่อง ทีนี้เราก็จะวนไหลไปเลยค่ะ นี่ แบบนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ พอเราไหลมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะมาเก็บโซ่ที่มันชนกัน เท่านี้เอง แต่ทีนี้ถ้าเป็นวิธีการอันนี้เตยจะสอนด้วยการที่ว่าให้ทุกท่านนะคะ หัดถักให้ชินมือก่อน ดังนั้นตรงนี้ก็เริ่มต้นหนึ่ง สอง สาม วิธีการขึ้นชั้นบนใช่ไหมคะ แล้วเราก็พลิกกลับ แบบนี้ เหมือนกันเลย นี่เนี่ยค่ะ เราก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นนะคะ เราก็วิธีการเก็บเชือกก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกันนะคะ ทีนี้ลายนี้ค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าเวลาที่เราม้วน เวลาที่เราดึงอะค่ะ คือเราเหมือนกับว่าไม่ต้องดึงสูงมาก เพราะว่าเนี่ยสังเกตดูนะคะ ถ้าดึงสูงปุ๊บ มันจะกลายเป็นว่า เดี๋ยวมันจะหลวมเนี่ย เดี๋ยวดึงสูงบ้าง เตี้ยบ้าง มันก็จะไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาดึงเราก็ดึงให้มันอยู่ในระดับเดียวกันนะคะ ลายมันจะได้ออกมาพอดีกัน นี่ เราก็ถักไปเรื่อยๆเลยค่ะ แบบนี้ พอเวลาเราจะขึ้นแถวต่อไปเราก็พลิกกลับ เราก็โซ่สาม ซึ่งถ้าเป็นอย่างของลาย X เราจะพลิกกลับแล้วขึ้นต้นด้วยแค่โซ่หนึ่งนะคะ นี่ ค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้เตยจะสอนเป็นวิธีการเก็บเชือกแบบพอคอ จริงๆ คือมันก็เป็นวิธีการเก็บเชือกตามสไตล์ของใครแต่ละท่านได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเลย ตัด แต่ก่อนที่จะตัดอะค่ะ เตยจะชอบเก็บโซ่ไว้หนึ่งเพื่อให้มันแน่นนะคะ แล้วก็เตยก็จะพลิกกลับวิธีการนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าลายตรงนี้มันอยู่ข้างนอก เราก็พลิกกลับไปเก็บข้างหลัง ตรงนี้ค่ะ มันคือลายข้างหลังของมันนะคะ นี่ตอนเก็บเตยจะใช้เป็นเข็มเบอร์สามเหมือนกันนะคะ นี่แล้วก็ค่อยๆดึงย้อนกลับมา ตรงปลายอะค่ะ ยังไม่ต้องเอาไฟแช็กลนนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะสอดเข้ามาไม่ได้ เพราะถ้ามันเป็นปมแล้ว นี่อืม ค่อยๆดึงต่อขึ้นมาแบบนี้นะคะ อืม แบบนี้ เสร็จปุ๊บ เราก็มัดปมเหมือนกันเลย จะมัดเหมือนกับ X เหมือนที่เตยบอกก็ได้นะคะ ตรงที่ว่าจะทำเป็นปมสองต่อ นี่ แล้วค่อยมัดก็ได้แบบนี้ หรือว่าจะทำเป็นแค่ต่อเดียวแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ไฟแช็กลนเนี่ยค่ะ จังหวะนี้ระวังนิดนึง นี่ ก็จะเสร็จเรียบร้อยเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่รุ่ยแล้วมันก็จะได้ทนเห็นไหมคะ มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นถ้าเราใช้เป็นไฟแช็กลนเลย แต่ถ้าเมื่อก่อนเนี้ยเตยใช้เป็นธูปปุ๊บ ตรงนี้จะเป็นรอยดำๆเห็นเลยอะค่ะ อืม อันนี้ก็จะเป็นวิธีการแบบพอคอนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นวิธีการแบบ X อืม ถ้ายังไงก็สามารถลองหัดถักกันได้นะคะ เผื่อถ้าว่าใครว่างๆช่วงนี้ก็ลองถักเล่นๆกันนะคะ และถ้าถักเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อยดูคลิปอื่นๆของเตยถักต่อไปเรื่อยๆกันนะคะ นี่ ขอบคุณมากนะคะ ถ้ายังไงก็สามารถสั่งเชือก ในเพจคือดี Handmade ของเตยได้นะคะ เหมือนเดิม คือกระเป๋าอะค่ะ เพื่อนๆจะถามกันมาเยอะมากว่ากระเป๋าที่เตยลงในเพจอะค่ะ คือใช้เชือกเท่าไหร่ คือเชือกนะคะ เตยจะใช้ไม่เกินห้าร้อยกรัมหรือหนึ่งถุงทุกแบบ นี่ ถ้ายังไงก็สามารถลองถักตามกันได้ตามนี้นะคะ แล้วถ้ามีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เหมือนเดิมนะคะ เช่นเดิม ถ้าเตยตอบช้ายังไม่ต้องตกใจนะคะ พอดีว่าถ้าเตยทำงาน เตยจะจับโทรศัพท์ไม่ค่อยได้ แต่ถ้าเกิดว่าเตยว่างปุ๊บ เดี๋ยวเตยจะรีบมาตอบให้ทันทีนะคะ นี่อุปกรณ์ก็ใช้ตามนี้เลย อย่างนี้ นี่ อ๋อ กรรไกรอีกหนึ่งอัน เตยใช้กรรไกรใหญ่นิดนึงนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ทุกท่านที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ หรือถ้าเกิดว่าใครดูคลิป อันไหนแล้ว ตรงไหนอยากมีคำแนะนำเตย รบกวนแจ้งได้เลยนะคะ เหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ แล้วเตยทำผิด คือเหมือนกับว่า เหมือนถักกระเป๋าสองใบในเวลาเดียวกันนะคะ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่ามีคลิปที่อีกใบหนึ่งแทรกเข้าไปด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากแนะนำกันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นวิธีการต่อเชือกของเตยนะคะ นี่ก็จะ เป็นวิธีการโดยการที่ว่าจับ มามัดกันเลยค่ะ แบบนี้ อืม พยายามดึงให้มันเป็นปมให้แบบเล็กที่สุดนะคะ แล้วก็ถักต่อเลยค่ะ นี่สังเกตดูมันก็จะอยู่ให้พอดี หรือคือเรากะให้มันพอดีกันก็ได้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งคือตามลายไปเลยปกติ เนี่ยค่ะ เราก็จะดึงไปทางนี้ใช่ไหมคะ เพื่อที่ว่า มันจะได้ เป็นการเก็บ ตามทางของเชือกไปเรื่อยๆแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ จะค่อยๆดึงไปเรื่อยๆนะคะ นี่ แล้วพอได้ตรงนี้ค่ะ สักนิดนึงที่ไว้เผื่อมัดปลาย แล้วที่เตยบอกว่าเตยจะใช้ไฟแช็กลนต่อใช่ไหมคะ นี่ เตยก็จะถักแบบนี้ โดยการที่ว่า หักออก แบบนี้นะคะ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะนี่ ทีนี้เราก็ มัด อันนี้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละท่านได้นะคะ แต่ว่าพอดี ลูกค้าของเตยลูกค้าเชือกเตยอะค่ะ คือขอให้เตยช่วยบอกวิธีการ เก็บเชือกร่มอะค่ะ ก็เลยจะแนะนำให้ แล้วก็บางท่านก็บอกว่ามือใหม่ อยากถักอะไรแบบนี้ด้วย เตยก็เลยเอามาทำให้เป็นที่เดียวกันเลยแบบนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวพอถักมาตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันก็ จะเรียงตามลำดับไปปกติเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ แล้วก็วิธีการที่เตยบอกว่าเตยเอาไฟแช็กลนนะคะ ดึงออกมาแบบนี้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เตยก็จะเก็บไปแบบนี้เลย นี่ แล้วหลังจากนั้นเราก็ถักต่อไปเหมือนเดิมอะค่ะ ตรงแถวตรงเนี้ยค่ะ มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้ถักเลยมาใช่ไหมคะ เดี๋ยวถ้าถักมาเรื่อยๆปุ๊บ มันก็จะไม่เห็นปมแล้ว อืม ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธี นี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งแต่ด้วยอันนี้ค่ะเตยถักมาแล้ว ก็คือลักษณะจะเหมือนกัน มัดปมก่อน แล้วก็ถัก X ทับมานะคะ อันนี้จะเป็นด้านนอกนะคะ ถัก X มาเสร็จปุ๊บ ก็ทับมาเรื่อยๆ จนถึงตรงนี้ อืม เนี่ยค่ะ แล้วเตยก็จะทับเก็บไปแบบนี้ เพราะตรงนี้เตยมัดเป็นปมแล้ว อย่างที่บอกว่าจะมัดปมต่อก็ได้ หรือว่าไม่มัดปมต่อก็ได้ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละท่านนะคะ อันนี้เตยจะทำให้ดูตรงวิธีการแบบที่ไม่มัดปมนะคะ เนี่ยค่ะ พอเก็บเสร็จปุ๊บ มันก็จะเรียบไปกับกระเป๋าแบบนี้เลย เท่านี้เองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเก็บเชือกนะคะ ข้างนอกก็จะไม่เห็น ว่ามันเป็นปม เนี่ยค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่รอยของกระเป๋ามันจะอยู่ตรง แถวนี้เห็นไหมคะ มันก็จะไม่มีรอยนะคะ ก็สามารถใช้เทคนิคหรือว่าลองนำไปปรับใช้กันได้นะคะ ตามแบบวิธีการของเตยนะคะ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละท่านนะคะ